สวัสดีครับพี่น้องชาวแบปติสต์วันที่ 17 สิงหาคมนะครับเรามีรายการหรือว่าเป็นงานพิเศษที่เราเรียกว่า Baptist Together in Success เราไม่มีอย่างนี้มานับ10 ปีแล้ว นี่จะเป็นงานใหญ่ที่สุดตั้งแต่ในรอบ 20-30 ปีที่ผ่านมา ขอทั้งหลายพาพี่น้องกันเยอะๆพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพี่น้องอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นอันน่าชื่นใจเป็นการดียอดเยี่ยมพระเจ้าก็จะเทพระพรลงมานี่คือเคล็ดลับที่เราทั้งหลายแบปติสต์ถือตลอดมา แต่ด้วยพระพรของพระเจ้าเมื่อทั้งหลายรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเรามีคุณภาพแล้วปริมาณก็จะตามมาเองวันนี้เราดีใจที่เห็นคุณภาพของพี่น้องแบปติสต์มารวมกันและปริมาณที่กำลังเพิ่มพูนขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งครับวันที่ 17 สิงหาคมให้เราไปกันเยอะๆเพราะว่าเราจำเป็นต้องไปในงานที่เรียกว่า Baptist Together in Success ขาดท่านงานไม่สำเร็จนะครับให้ไปเยอะๆเลยครับ
ในโอกาสนี้ผมก็อยากจะขอหนุนใจพวกเราชาวแบปติสต์เพื่อนๆผู้รับใช้ และก็เพื่อนๆสมาชิกชาวแบปติสต์ที่เราจะช่วยกันประกาศนำผู้เชื่อนำวิญญาณ ผู้คนมากมายให้มาถึงความรอดในพระเจ้าด้วยกัน เราต้องมีเป้าหมายในปี 2020 ยังอยู่ในช่วงอายุของพวกเรา เราต้องทำให้สำเร็จครับ
งานในครั้งนี้ถือเป็นงานที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรก เราจึงอยากเชิญชวนพี่น้องชาวบัพติสต์ทุกท่าน ที่จะร่วมพลังร่วมแรงร่วมใจกัน ก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมกันสู่ปี 2020 อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
พระเจ้าอยู่กับแบปติสต์ให้พวกเรากล้าหาญเข้มแข็งและก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน
ทุกคนคือส่วนสำคัญในงานนี้นะครับพี่น้องมุ่งสู่นิมิตพิชิตเป้าหมายด้วยกันครับ
ผมเชื่อว่าเมื่อเราทำสิ่งดีๆสำหรับพระเจ้าของเรา พระองค์อวยพรเราเสมอทุกครั้ง 2020 ปีที่แบปติสต์จะครบ 50,000 เป็นไปได้ครับ
ให้เรามารวมพลังกันเพื่อการพลิกฟื้นและเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ของแบปติสต์บนประเทศไทยด้วยกัน
17 สิงหานี้แบปติสต์มากันทั้งโบสถ์เลยนะครับ ผมเชื่อฟื้นฟูแน่นอนพระเจ้าอยู่กับเรา
เราจะมารวมพลังร่วมกัน เพื่อจะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เราจะขับเคลื่อนงานของพระเจ้าด้วยกัน
เรามาร่วมใจกันอธิษฐาน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราจะเพิ่มประชากรแบปติสต์ด้วยกัน พบกันให้ได้นะคะ ในวันที่ 17 สิงหาคมนี้ค่ะ ที่พระนิเวศเรือโนอาห์
Let us come together and join the Baptists Together in Success to reach 50,000 people for the Kingdom of Heaven here in Thailand by the year 2020.
มุ่งสู่หลักชัย วางใจในพระเป็นเจ้า ปี 2020 แบ๊บติสต์ครบ 50,000 คน
ก้าวสู่ความสำเร็จ Together in Success ก้าวไปข้างหน้าสู่ปี 2020 ด้วยกัน
ร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของแบปติสต์เมื่อเรารวมพลังเป็นหนึ่งเดียว พระเจ้าจะเทพระพรอันยิ่งใหญ่สู่แบปติสต์ของเรา
ไม่ใช่คนหนึ่งคนใดที่จะทำได้ แต่งานในครั้งนี้ต้องการร่วมมือร่วมใจพลังจากชาวบัพติสต์ทุกท่าน ที่จะร่วมพลังกันขับเคลื่อนอาณาจักรของพระเจ้าไปพร้อมกัน
2020 จะสำเร็จตามน้ำพระทัย 2020 จะสำเร็จตามน้ำพระทัย 2020 จะสำเร็จตามน้ำพระทัย